คั่วไก่พอให้ขวดสุกได้ พริกแห้ง หอมแดง กระเทียม ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด รากผักชี พริกไทยเม็ด พริกแกงที่เราตำ น้ำตาลทรายแดง รสดี ซอสหอย น้ำปลา คลุกเคล้าให้เข้ากัน นำขวดเปล่าใส่น้ำครึ่งหนึ่งเสียบลงไปในตัวไก่ นำภาชนะที่เป็นสแตนเลสใส่น้ำพอที่จะเอาขวดวางตั้งไว้ได้ วางลงในหลุมที่เราขุดไว้ ตามด้วยนำไก่ที่เสียบไว้ในขวด วางบนภาชนะที่เราใส่น้ำไว้ เครื่องเทศราดบนตัวไก่ ส่วนน้ำในหม้อพอสุกมาก็จะกลายเป็นน้ำจิ้มชั้นดีนักแล อบด้วยถัง คลุมด้วยฟางและเศษไม้แห้ง ตำไฟใส่เข้าไป ประมาณ 20 นาทีเป็นอันได้ที่ รักษาระดับเชื้อเพลิงไว้ คอยเติมฟางและง่าไม้แห้งลงไป หลังจาก 20 นาทีผ่านไป เข้าเป้า